ครับสวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำให้รู้จักกับแอปพลิเคชันที่ใช้เล่นแทนเบสนะครับแอปนี้ชื่อว่า Real Bass นะครับใช้เล่นแทนเบสโดยหน้าตาของแอปก็จะแทนเบสนะครับของหรือว่าช่องของเบสนะครับแล้วก็แทนสายนะครับตรงโดยตรงนี้ข้างบนสุดนะครับตรงนี้จะแทนด้วยสายหนึ่งของเบสนะครับ ก็คือ เสียงซอนนั่นเองนะครับซอนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสายสองของเบสนะครับก็คือสายที่เป็นโน้ตเรนั่นเองนะครับ โน้ตเรนะครับต่อไปก็สาย สามของเบสนะครับก็คือโน้ตมีเอ่อ โน้ตลานะครับ สายนี้จะเป็นโน้ตลานะครับและสายบนสุดนะครับ สายบนสุดของเบสก็คือโน้ตมีนะครับ ทีนี้มันจะแตกต่างจากเบสจริงตรงที่ว่า ในแอปนี้นะครับเรากดเฟสไหนมันก็จะเป็นโน้ตนั้นไปเลยอย่างเช่น ถ้ากดที่ช่อง สามนะครับของสายบนสุดของเบสนะครับ คือสายใหญ่สุดนี่เองก็จะเป็นโน้ตซอนนะครับ อ่ะเหมือนกับเราจับที่โน้ตเบสจริงเลยนะครับก็จะเป็นโน้ตซอนนะครับ นะครับ สำหรับ โน้ตไหนนะครับโน้ตไหนอยู่ช่องไหนเดี๋ยวครูจะขึ้นเป็น ไดอะแกรมให้อีกทีหนึ่งนะครับในเบื้องต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำแค่เอาแค่คอร์ดง่ายๆนะครับสี่คอร์ดคอร์ดดูที่ไหนคอร์ดก็ดูที่เนื้อเพลงเลยนะครับตรงเนื้อเพลงนะครับในอินเทอร์เน็ตนักเรียนค้นคำว่าคอร์ดนะครับชื่อเพลงแล้วก็ตามด้วยคำว่าคอร์ดมันจะขึ้นมาพร้อมเนื้อเพลงและก็คอร์ดนะครับ ที่เราใช้เล่นนะครับอ่ะสำหรับวันนี้จังหวะง่ายๆนะครับอ่ะตรงนี้คอร์ด C นะครับอยู่สายที่สามช่องที่สามนะครับคอร์ด C นะครับคอร์ดต่อไปที่จะแนะนำก็คือคอร์ด A นะครับใช้ได้ทั้ง A major และ A minor นะครับอยู่สายที่สี่นะครับช่องที่ห้านะครับ อ่าโน้ตนี้นะครับต่อไป คอร์ด D minor นะครับสายที่สามนะครับช่องที่ห้านะครับทั้ง D minor D major ก็ใช้เลยนะครับจุดเดียวกัน และคอร์ดที่สี่ก็คือคอร์ด G major นะครับที่ครูพูดไปเมื่อกี้นี้แล้วนะครับ G major อยู่ ช่องที่สามนะครับสายที่สี่สายบนสุดนะครับ สำหรับ pattern ง่ายๆที่ครูจะสอนวันนี้นะครับก็กดเป็นตัวดำไปเลยครับจังหวะละหนึ่งตัวไปเลยนะครับอ่ะ เบื้องต้นนะครับแนะนำให้ฝึกกับ metronome นะครับเพื่อให้เรา เข้ากับจังหวะได้ตรงนะครับและก็คุ้นเคยกับการฝึกจังหวะที่แน่นอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นคอร์ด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  ครับประมาณนี้นะครับ ก็ให้น้องๆลองฝึกดูนะครับ ฝึกใจเย็นๆนะครับ จากความเร็วที่ช้าๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ และค่อยเปลี่ยนเป็นคอร์ดอื่นๆนะครับ ตามเพลงที่นักเรียนหามาได้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับการเล่นเบสนะครับ สวัสดีครับ